ท่านผู้ชมครับ เบิ้งครับหมาครับ มีลูกจักโตก็เลี้ยงได้ครับนี่เบิ้งครับท่านผู้ชมไหม สุดยอดแล้วครับหมา อือหือ ว่ามันสิบกว่าโตคนแล้วเนี่ย ถึงว่าสิบกว่าโตนี่ <laughs> สิบเก้าโต <laughs> โอ้โห สุดยอดแล้วครับ นี่คือหมาครับนี่ครับ มีลูกจักโตเขาก็เลี้ยงได้ครับ อืม สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม อืมยืนนิ่งๆเวลายืนนิ่งๆให้ลูกกินนมก่อน เอาละครับเอาละครับ นมบ่มีแล้วครับ ตัวหน่อยบ่มีนมดูดแล้วครับ ลูกเยอะกว่านมครับ
นมไม่พอดูกัน
<laughs> นมบ่พอแล้วครับ <laughs>
ต้องหาแม่เพิ่ม
ลูกเยอะกว่านมครับพี่น้อง <laughs> ท่านผู้ชมเบิ่งเอาละครับพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับคือความเป็นแม่ของของลูกครับ จักโตก็รับได้ เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้ผมมีนมกินเขาได้นี่หานมบ่มี
บ่มีนมกินแล้วตอนนี้หานมบ่เจอแล้วครับ
นมมีแค่แปดวะ
<laughs> นมหมา
ตัวที่เก้า
นมหมามีแค่แปดครับ แต่ลูกมีเก้าโตเพราะว่าลูกมันสองคอก สองคอกเนี่ยนะมันบอก
คอกเดียวครับเนี่ย
โอ้โห
คอกเดียวครับ
คอกเดียวเลยครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอีหล่าเดี๋ยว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 ให้ลูกกินนมก่อน ไปแล้วครับน้ำนมเหมือนแล้วครับ น้ำนมแม่เหมือนแล้วครับไปแล้ว ทนไม่ไหวแล้วครับต้องให้ลูกดูดีครับ เพราะน้ำนมใกล้จะหมดเขาก็จะหนีแล้วครับ <laughs> ลูกก็จะวิ่งตามแล้วครับ <laughs> เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมนี่คือหมาครับ ลูกจักโตเขาก็เลี้ยงได้ครับ
เขาตรวจสอบนะ คอมเมนต์ใครที่คอมเมนต์ไม่ดี
สุดยอดนะ ความรักของแม่